สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูรถ สามล้อ เข็น แบบอเนกประสงค์นะครับ ก็ทำขึ้นมาเองครับ เพื่อที่จะ ใช้ ในการทำงานต่างๆนะครับ งานแรกนะครับก็สามารถที่จะใส่เศษกิ่งไม้ใบหญ้าได้นะครับ ตัดกิ่งไม้ตกแต่งกิ่งไม้นะครับ หรือว่าสิ่งของที่ไม่หนักมากนะครับ ก็สามารถที่จะบรรทุกได้นะครับ ก็ นำจากเศษเหล็กที่ใช้แล้วนะครับ มาทำนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เป็นที่วางแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับ ตอบโจทย์สำหรับ ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อันนี้เราก็จะมาต่อหลอดไฟนะครับ หลอดไฟ ต่อเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ ก็ สำหรับที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะต่อกับปั๊มจุ่มก็ได้นะครับ ปั๊มจุ่มครับ สูบน้ำขึ้นมาครับ ก็ ลองทำดูจากเศษเหล็กที่เหลือใช้แล้วนะครับ